สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับวันนี้ในคณิตศาสตร์สุดยอดจ้าบมากนะครับคิดแบบลัดๆแนวอินเดียเป็นการบวกเลขแบบเวทคณิตนะครับในหัวข้อบวกเลข2หลักและมี 2-4 จำนวนนะครับโดยที่เราใช้จุดแทนการทด1หลักนะครับอันนี้เป็นชุดที่2ต่อจากชุดที่1คราวที่แล้วใน episode ที่6นะครับวันนี้เป็น episode ที่7นะครับสนุกมากแล้วก็เด็ดสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับติดตามชมได้แล้วครับสวัสดีครับ ก็เราก็มาเริ่มกันที่บทนำก่อนนะครับว่าในตอนที่แล้วใน episode นะครับ episode ที่6นะครับคุณครูเขียนไว้นี่ก่อนครับใน episode ที่6นะครับเป็นเรื่องการ บวกเลขเลขโดดหรือเลขตัวเดียวนะครับ อาจจะเป็น1จำนวน2จำนวน3จำนวน4จำนวนอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะทบทวนความรู้เดิมนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่การบวกเลข2หลักนะครับอันนี้ ใน step แรก9บวกกับ4นะครับเป็น13 13ก็คือมันเกิน9เราก็ใส่จุดที่4นะครับแล้วก็เอา3บวกกับ7มันก็ได้10นะครับได้10มันก็เกิน9ก็ใส่อีกจุดหนึ่งดังนั้นคำตอบนะครับ10ก็คือ0อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมีจุด2จุดก็คือเลข2ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือการคิดแบบเวทคณิตนะครับเป็นการบวกแบบเวทคณิตอันนี้ก็คือบวก3จำนวน1 2 3ทีนี้เรามาลองบวก4จำนวนดูนะครับโดยบวกเลขโดด6บวก8ได้14นะครับ14ก็คือ เราก็ใส่จุดไว้ตรงนี้นะครับแทนหลัก10นะครับ1จุดก็คือเท่ากับหลัก10หรือเท่ากับ10นะครับแล้วก็เอา4บวกต่อไปนะครับ4บวก7ก็เป็น11นะครับ มัน11มันเกิน9เราก็ใส่จุด1จุดนะครับแล้วก็เอาเลข1ตัวนี้มา บวกกับ5นะครับก็เป็น6นะครับ ในเมื่อ6มันไม่เกิน9นะครับเราก็ไม่ต้องใส่จุดบนเลข5เราก็เขียนเป็น6นี่เลยนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ6บวก8ก็คือ14นะครับใส่จุด1จุดแล้วก็เอา4บวกต่อไปนะครับ เอา4บวกต่อไปที่7ก็เป็น11นะครับ ก็มันก็เกิน9ก็ใส่จุดอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็เอา1บวกต่อไป1บวก5ก็เป็น6นะครับแล้วก็นับจุดจุดมีทั้งหมด1จุด2จุดก็คือคำตอบก็คือ26นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทบทวนเลขโดดนะครับต่อไปนี้เราเข้าสู่บทเรียนใน episode นี้เลยนะครับเป็น episode ที่7นะครับเป็นการบวกเลข2หลักซึ่งจะแสดงให้ดู2ถึง4จำนวนเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็เข้าสู่ exercise ที่ 1 แบบฝึกหัดที่ 1 ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับคำถามก็คือ 68 บวก 19 เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เป็นเลขการบวกเลข 2 หลักแล้วนะครับ ยากกว่าใน episode ที่ 6 ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดนักเรียน ดูอันนี้แล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจดีก็กลับไปดูที่ episode ที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นการบวกเลขคณิตแบบ เวทคณิตนะครับ เป็นซีรีส์ในตอนที่ 1 อันนี้เรากำลังอยู่ในตอนที่ 2 นะครับ ขั้นตอนการบวกเลขคณิตแบบ 2 หลักนะครับ แบบเวทคณิตก็คือ8บวก9เท่ากับ 17 นะครับ8บวก9เท่ากับ 17 นะครับ ผลลัพธ์เนี่ยมันได้ 17 นะครับ ผลลัพธ์เกิน 9 ให้ใส่จุด ผลลัพธ์มันได้เกินจำนวน 9 นะครับ ก็ให้ใส่จุดบนเลข 9 นะครับ บนเลขที่ 8 เอามาบวกนะครับ ก็คือบนเลข 9 ใส่จุด 1 จุด เป็นจุดสีอะไรก็ได้นะครับ 1 จุดเนี่ยในที่นี้มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ แล้วเราได้ 17 เลขส่วนเลข 7 นะครับ ส่วนเลข 7 นักเรียนก็ดูนะครับ เลข 7คุณครูใช้ปากกาเล็กนิดนึงนะครับ เลข 7 มันก็เขียนต่อมานะครับ เลข 7 อยู่ตรงนี้นะครับ เขียนต่อมาเป็นผลลัพธ์ เสร็จแล้วไอ้จุด 1 จุดเนี่ยมีค่าเท่ากับนะครับ 1 นะครับ มีค่าเท่ากับ 1 เราก็เขียนไว้ ที่หลักต่อไป เพราะว่ามันคือหลัก 10 1 ของหลัก 10 นะครับ เราก็เขียน 1 ไว้ เสร็จแล้วก็เอา 1 มาบวกกับ 6 นะครับ 1 บวกกับ 6 ก็กลายเป็น 7 7 บวกกับ 1 ก็กลายเป็น 8 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดบวกกันแล้วมันกลายเป็น 10 นะครับ ตั้งแต่ 9 ขึ้นไปนะครับ ก็คือ 10 เราก็ต้องใส่จุด อะไรนะประมาณนี้นะครับ สรุปว่า 68 บวก 19 ได้ 87 นะครับ โดยที่ 8 บวก 9 ได้ 17 17 ก็คือ มันเกิน 9 เราก็ต้องใส่จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา 7 ใส่เป็นผลลัพธ์นี่คือ 7 นะครับ เสร็จแล้วจุดเนี่ย 1 จุด เราก็เขียนเป็นเลข 1 ไว้บนเลข 6 นะครับ ในหลักที่ 10 อันนี้นะครับ หลักที่ 10 เสร็จแล้วเราก็เอา 1 บวกกับ 6 ก็กลายเป็น 7 7 บวก 1 ก็กลายเป็น 8 นะครับ ถ้าเกิดมันเกิน 9 เราก็ใส่จุดนะครับ แต่ว่า 1 จุดอาจจะมีค่าเท่ากับ 10 เท่ากับ 100 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูข้อต่อไปนะครับ อันนี้ข้อนี้ก็อธิบายขั้นตอนแบบนี้นะครับ เมื่อทำการบวกหลักหน่วยเสร็จ ก็ทำการบวกหลัก 10 ต่อไป โดยที่ 1 จุดบนเลข 9 ก็คือ 1 ที่จะนำมาบวกเลขในหลัก 10 ก็คือหมายความว่า 1 เนี่ยนำมาบวก 6 นะครับ บวกเลขในหลัก 10 แล้วก็บวกด้วย1นะครับ แล้วก็บวกด้วย8บวกด้วย 1 ก็เป็นคำตอบก็กลายเป็น 8 นะครับ เดี๋ยวเราดูข้อต่อไปก็จะเข้าใจมากมากยิ่งขึ้น ใน example ที่2นะครับก็ยังคงเป็นเลข2จำนวนนะครับเลข2หลัก2จำนวน84กับ27เอามาบวกกันนะครับ4บวก7ก็ได้11นะครับอันนี้คุณครูเขียนโชว์ให้ดูนะครับแต่ชีวิตจริงเวลานักเรียนทดก็ไม่จำเป็นต้องมาเขียนนะครับ4บวก7ก็เป็น11 11ก็ใส่จุดไว้เพราะว่ามันเกิน9นะครับ แล้วเลข1เราก็ใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำต่อนะครับเราจบหลัก หน่วยแล้วนะครับเราจบการคิดหลักหน่วยแล้วแล้วเราก็ทำต่อไปนะครับทีนี้มันมีจุด1จุด1จุดเนี่ยมีค่าเท่ากับ1ตรงนี้นะครับ คุณครูเขียนเนี่ย เลข8กับเลข1เนี่ยมันห่างกันนะครับค่อนข้างห่างกันเนื่องจากว่าถ้าเกิด มันเอามาบวกกันแล้วมันมีจุดเราก็สามารถใส่จุดมีพื้นที่ใส่จุดบนเลข8ได้ก็เลยเขียนห่างๆไว้ก่อนนะครับให้ติดเป็นนิสัย1บวก8เป็น9เผอิญว่า มันเป็นแค่9นะครับมันไม่เกิน9มันก็ไม่ต้องใส่จุด เสร็จแล้วมันได้9เสร็จแล้วก็บวกต่อไปนะครับ9บวก2ก็เป็น11เป็น11แล้วครับเป็น11เราก็เกิน9มันก็ใส่จุดไว้ที่นี่นะครับแล้ว1ก็ใส่ตรงนี้นะครับ1จุดตัวนี้ก็ แปรเปลี่ยนมาเป็นเลข1ตรงนี้นะครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ111นะครับส่วนจุดตัวนี้ใช้งานไปแล้วเพราะจุดตัวนี้มันแปรเปลี่ยนไปเป็น1ข้างบนนี้นะครับ มันก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วนะครับมีเกี่ยวข้องก็คือแค่จุดตัว นี้เท่านั้นนะครับ ก็จบในข้อนี้นะครับยิ่งดูมากก็จะยิ่งทำได้นะครับเดี๋ยวโจทย์จะซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลุยกันเลยย่อ ในข้อนี้นะครับเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับ57บวก67บวก91นะครับคุณครูก็จัดให้อยู่ในรูปแนวตั้งนะครับแล้วทำการบวก โดยใช้วิธีการบวกแบบเวทคณิตนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ครูขออนุญาตเขียนด้วยหมึกดำนะครับ โอเค7นะครับบวกกับ7ก็เป็น14ต้องใส่จุดตรงนี้นะครับ14นะครับอันนี้ครูเขียนโชว์เฉยๆนะครับแต่ว่าในชีวิตจริงนักเรียนอาจจะไม่ต้องเขียนนะครับเพื่อจะประหยัดเวลาเพราะว่ามันจะจำได้อยู่แล้วถ้าเกิดทำ ไปสัก5ข้อ10ข้อมันจะจำได้แม่นเลยนะครับ7บวก7ก็คือ14นะครับ ทด1แต่ว่าเราแทนการทด1ด้วยการใส่จุด1จุดนะครับ แล้วก็เอา4มาบวก1ก็กลายเป็น5นะครับกลายเป็น5เสร็จแล้วจุดนี้มีค่าเท่ากับ1ในหลัก10นะครับเราก็ใส่1ตรงนี้ก่อน1บวก5ได้5ขอโทษนะครับ1บวก5ได้6แล้วก็6บวก6ได้12เกินมานะครับ12เขียนไว้อย่างนี้นะครับ12ก็คือเกินมา หลัก10นะครับเราก็ต้องใส่เพราะมันมากกว่า9แล้วก็เลข2มาบวกต่อไป2บวก9ก็ได้11นะครับ2บวก9ได้11ก็ต้องใส่จุดตรงนี้นะครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้หลักหน่วยก็คือ1นะครับ เสร็จแล้วเราทำการนับนะครับ1 2นะครับสรุปว่าตรงนี้ก็คือคำตอบก็คือ215นะครับ215เราลองเช็คคำตอบแบบบวกแบบธรรมดาดินะครับ57บวก67บวก91นะครับ7 7บวกกัน2ครั้งก็คือ14 14บวก1ก็เป็น15นะครับคุณครูคิดในใจนะครับเป็น15แล้วก็ทด1 1บวก5เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก9เป็น21นะครับได้คำตอบเหมือนกันแต่วิธีนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าค่อนข้างจะชัวร์มากๆเลยนะครับเราก็มีการบวกเลข2หลักแล้วนะครับโดยอันนี้3จำนวนเลยนะครับ ก็จะท้าทายมาก ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับว่าวิธีนี้เร็วกว่าวิธีปกติแน่นอนนะครับแต่เนื่องจากว่าคุณครูเนี่ยได้พยายามอธิบายทีละขั้นทีละตอนนะครับมันก็เลยดูช้านะครับแต่ว่าทำจริงๆมันจะไวมากเลยนะครับแล้วโอกาสผิดพลาดเนี่ยน้อยเพราะว่า เราตัดระบบการหลักอื่นนะครับเราบวกเฉพาะหลักหน่วยนะครับมันก็เลยง่ายนะครับนั่นคือเหตุผลนะครับว่ามันจะเร็วกว่าวิธีอื่นได้อย่างไรนะครับการบวกเลข2หลักนะครับอันนี้มี3จำนวน98บวก27บวก36ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็มาเริ่มกันเลย8นะครับบวกกับ7ก็เป็น15ใส่จุดนะครับเพราะว่าเป็น15นะครับใส่จุดแล้วก็เอาเลข5มาบวกกับ6ก็เป็น11นะครับ11ก็คือเกิน9ก็ใส่จุดนะครับแล้วก็เลข1เลข1ตรงนี้นะครับมาเขียนที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มี2จุด1จุด2จุดนะครับก็ใส่2ตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ มันต้องบวก2เข้าไปก่อน2บวก9เป็น11 11เนี่ยมันก็คือ ถ้าเกิดคุณครูเขียน2นะครับคุณครูจะเขียน2ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ใส่จุดนะครับ2บวก9เป็น11ก็ใส่จุด เพราะว่ามันเป็น11นะครับ ก็ต้องใส่จุดนะครับแล้ว1เนี่ยบวกต่อไป1บวก2ก็ได้3นะครับ3บวก3ก็ได้6นะครับสรุปว่าตรงนี้คือ6แล้วตรงนี้ก็คือ1จุดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคำตอบก็คือ161นะครับ161นะครับถ้าเกิดนักเรียนคิดแบบธรรมดานะครับซึ่งมันจะช้าแต่คุณครูขออนุญาตคิดให้ดูนะครับ8 7ก็เป็น15 15บวก6ก็เป็น21นะครับ21ทด2 9บวก2ก็เป็น11 11บวก 2ก็เป็น13 13บวก3ก็เป็น16นะครับ161โอ้โห เป็นชาติเลยนะครับ <laughs> เป็นชาตินะครับประมาณนั้นนะครับมันก็จะพอรู้วิธีเวทคณิตแล้วนะครับอันนี้วิธีนี้ก็จะถือว่าเซ็งเป็ดนะครับเซ็งเป็ดโอเค ก็ อันนี้ก็เป็นวิธีทำในข้อนี้นะครับ161คือคำตอบสุดท้ายโยการบวกเลขก็เริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับตอนนี้4หลักแล้วนะครับ99 73 89 54มาบวกกันทั้งหมดนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับ9บวก3ก็คือ12นะครับใส่จุดนะครับ12นะครับอันนี้ครูเขียนให้ดูเฉยๆนะครับแต่ว่าชีวิตจริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับแล้วก็เอา2บวก9ก็เป็น11นะครับ11ก็คือใส่จุดนะครับ แล้วก็1เอา1มาบวก4ต่อก็เป็น5นะครับเสร็จแล้วนะครับหลัก1อันนี้มีกี่จุด1จุด2จุดนะครับก็ใส่2ตรงนี้ ขอโทษนะครับคุณครูใส่2ข้างบนอีกนิดหนึ่งเพื่อที่รอที่ใส่จุด2บวก9ก็เป็น11ก็ใส่จุดนะครับ ก็เป็นจุดโอเค11นะครับนักเรียน11ก็คือเลข1ก็นำเลข1มาบวก ลำดับถัดไป1บวกกับ7ก็เป็น8นะครับก็ไม่ต้องใส่จุดเพราะว่ามันไม่เกิน9 8บวก8เป็น16ใส่ เป็น16นะครับก็ต้องใส่จุดนะครับ เพราะว่ามันเกิน9นะครับแล้วเอาเลข6มาบวกกับ5ก็เป็น11นะครับ11ก็ต้องใส่จุดนะครับ แล้วก็ใส่1ตรงนี้โอเคเสร็จแล้วเราก็นับจุด1จุดนะครับ2จุดนะครับ3จุดนะครับ ก็เอาเลข3เสร็จแล้วนะครับ315นะครับ ซึ่งบวกธรรมดา ถ้าบวกธรรมดาไม่มีการอธิบายมันจะเร็วกว่านี้หลายเท่านะครับ แล้วก็จะเร็วกว่าการบวกเลขปกติประมาณ 4-5 เท่าเลยนะครับ ข้อนี้ก็มีคำตอบ315นะครับนักเรียนลอง กดเครื่องคิดเลขดูนะครับก็จะได้คำตอบ เราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับเป็นการบวกเลข2หลัก4จำนวนด้วยกันนะครับ1 2 3 4นะครับ63บวก76บวก39แล้วก็บวก57นะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ3บวก6เป็น9ไม่มีทดนะครับ9บวก9เป็น18นะครับมีทดนะครับ ทดไว้1จุดนะครับส่วน8บวกต่อไป8บวก7 15เป็น15นะครับเกิน9ก็ใส่อีก1จุดแล้วก็ลงท้ายด้วยเลข5นะครับ จบแล้วนะครับใน อันนี้นะครับในหลักที่ 1 หลักหน่วยนะครับ2จุดนะครับ1จุด2จุดใส่เลข2ไว้ตรงนี้นะครับ2บวก6ได้8นะครับ2บวก6ได้8นะครับมันก็ไม่ต้องทดนะครับเพราะว่ามันได้แค่8เสร็จแล้วเราก็ นำ8มาบวก7 8บวก7นะครับเท่ากับ15นะครับ8บวก7เท่ากับ15ครูเขียนด้วยหมึกแดงแล้วกันนะครับ15 15นะครับ เราก็ใส่จุดนะครับ ใส่จุดตรงนี้เอาเลข5บวกต่อไป5บวก3ก็เท่ากับ8นะครับ ก็ไม่ต้องใส่จุดไม่ต้องใส่เพราะว่ามันไม่เกิน9แล้วเสร็จแล้ว8ก็มาบวกกับ5เป็นตัวสุดท้ายนะครับ มันก็ได้13ก็เกินนะครับเกิน9เราก็ใส่จุดแล้วก็ใส่เลข3ตรงนี้นะครับแล้วเราก็นับจุด1จุด2จุดนะครับนับเฉพาะแถวสุดท้ายแถวล่าสุดที่เราปฏิบัติการไอ้แถวเดิมเราไม่ต้องนับแล้วเพราะเราใช้ไปแล้วนะครับอันนี้ก็ตอบ มี2จุดก็2นะครับสรุป63บวก76บวก39บวก57เท่ากับ235นะครับก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการบวกเลขแบบเวทคณิตนะครับ พบกันใหม่ได้ใน episode ต่อๆไปนะครับซึ่งจะเป็นการลบแบบเวทคณิตจะเป็นการคูณจะเป็นการหารนะครับเราจะทำจนสมบูรณ์แบบนะครับขอให้นักเรียนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding. And do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.